ภาษาไทยคำว่าไม่เป็นไร ถูกใจชาวต่างชาติเฉยเลย เพราะใช้ได้แทบทุกสถานการณ์ เพจดังแชร์ภาพพร้อมความหมายของคำว่าไม่เป็นไร ทำเอาฝรั่งหลายคน แห่กันมาเล่าประสบการณ์ เอาตัวรอดด้วยคำนี้ตอนอยู่เมืองไทย ฝรั่งบางคนถึงขั้น แชร์ต่อให้เพื่อนต่างชาติรู้ว่าแต่ละภาคของไทยยังมีคำว่าไม่เป็นไรที่ใช้แตกต่างกันไปอีก กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงในหมู่ของชาวต่างชาติขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับคำภาษาไทยที่คนไทยอย่างเรานิยมใช้กันและพูดกันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วอย่างคำว่าไม่เป็นไรนะครับ โดยเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นก็มีอยู่ว่ามีเพจ เฟซบุ๊กชื่อดังที่มีชื่อว่า I love Thailand โดยเพจนี้เนี่ยเขาเป็นเพจที่นำเสนอเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเมืองไทย และมีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน คนนะครับ โดยเพจนี้เขาก็ได้โพสต์ภาพนี้นะครับ โดยเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อยู่ตรงบริเวณท่าน้ำนะครับ แล้วก็จะมีบ้านทรงไทย โดยด้านบนของภาพเนี่ยจะมีทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่อ่านว่าไม่เป็นไร แล้วก็มีคำแปลเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่า no worry นะครับ แล้วเขาก็ได้เขียนแคปชั่นอธิบายไว้ว่า ในวัฒนธรรมไทยไม่เป็นไร เป็นวลีที่ใช้บ่อย และมีความหมายกว้าง มักจะแปลว่าช่างเถอะ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา หรือไม่ต้องห่วง วลีนี้สะท้อนถึงทัศนคติที่ผ่อนคลายและไม่เครียดโดยเน้นการลดความเครียดและไม่ยึดติดกับปัญหาหรือเรื่องเล็กเรื่องน้อย ใช้ได้ในหลายสถานการณ์ เช่น ตอบรับคำขอโทษ การแสดงถึงการให้อภัย หรือการแสดงความยอมรับในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผน ซึ่งนอกเหนือจากคำว่าไม่เป็นไรที่ผมอธิบายไปแล้วเนี่ย เพจนี้เขาก็ยังโพสต์อีกคำไว้ด้วยนะครับ นั่นก็คือคำว่าใจเย็นๆแล้วเขาก็ได้อธิบายคำว่าใจเย็นๆไว้ด้วยนะครับ โดยบอกว่าคำว่าใจเย็นๆในภาษาไทย แปลตรงตัวก็คือ cool heart เป็นวลีที่ใช้บอกให้ใครสักคนใจเย็นๆ ผ่อนคลาย ทำตัวให้สบายๆ เหมือนกับคำภาษาอังกฤษที่ว่าชิล วลีนี้แสดงถึงสภาวะการสงบใจเย็นและมีความอดทน โดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือหงุดหงิด ซึ่งคำคำนี้จะตรงข้ามกับคำว่าใจร้อน ที่หมายถึงขาดความอดทนหรือโกรธง่าย โดยหลังจากที่เพจนี้นะครับ เขาได้โพสต์เรื่องราวของความหมายของคำว่าไม่เป็นไรลงไปในเพจแล้วเนี่ยก็ทำให้มีชาวต่างชาติหลายคนเลยนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ประสบการณ์การใช้คำว่าไม่เป็นไรในเมืองไทยกันไว้เยอะเลยนะครับ อย่างความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้เข้ามาบอกว่า หลังจากที่ผมและภรรยาใช้ชีวิตคู่มาทั้งหมด ยี่สิบห้า ปี และแต่งงานกันมาทั้งหมด สิบแปด ปี ผมได้เรียนรู้จากภรรยาของผมก็คือ เสียงหัวเราะของเธอและคำพูดคำว่าไม่เป็นไร ที่มันดูยิ่งใหญ่มาก โดยเฉพาะในตอนที่ผมเมาความคิดเห็นต่อมานะครับ ในแอฟริกาคำว่าโกโกนามาทาทาก็แปลว่าไม่ต้องกังวลหรือไม่เป็นไรเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะครับคำว่าไม่เป็นไรสามารถตีความได้อย่างหลากหลาย นอกเหนือจากการอ่านแค่คำแปลแบบตรงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับคำว่าไม่เป็นไรเป็นรูปย่อของคำว่าไม่เป็นอะไร ซึ่งตรงตัว ซึ่งมีความหมายว่าไม่เป็นอะไรหรือไม่ต้องกังวล ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาแชร์ประสบการณ์การใช้คำว่าไม่เป็นอะไรนะครับ โดยเขามาบอกว่าฉันใช้ผิดมาตลอดเลย โดยฉันใช้คำว่าไม่บินไลความคิดเห็นต่อมาฝรั่งคนนี้น่าจะอยู่ไทยนานและรู้ภาษาไทยพอสมควรเลยนะครับ โดยเข้ามาบอกว่าในภาษาไทยภาคกลางเราจะพูดว่าไม่เป็นไร แต่ในภาคอีสานหรือภาคเหนือเราจะพูดว่าบ่เป็นหยัง และภาคใต้เราจะพูดว่าไม่พรือ ในแต่ละภาคก็จะมีคำที่แตกต่างออกไป ฉันคิดว่าทุกคนควรรู้เรื่องนี้และศึกษามันให้มากขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะครับคำว่าไม่เป็นไรแปลภาษาอังกฤษได้ว่า no problem ความคิดเห็นต่อมานะครับ คำว่าไม่เป็นไร ฉันคิดว่าเป็นคำที่คนไทยชอบใช้กันมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันมีรอยสักคำว่าไม่เป็นไร ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันชอบคำว่าไม่เป็นไรนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับคำว่าไม่พรือเป็นภาษาใต้ของไทยที่แปลว่าไม่เป็นไร ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นคำที่สวยงามมาก ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงการใช้ภาษาไทยนะครับ โดยบอกว่า ผมบอกเลยได้ว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันต้องนำคำนี้ไปใช้งานบ้างแล้ว ความคิดเห็นต่อมาคนนี้เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ โดยเข้ามาบอกว่าคำว่าไม่เป็นไรคือประโยคที่ผมใช้บ่อยที่สุดความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาเปรียบเทียบการใช้คำว่าไม่เป็นไรกับเรื่องเบียร์นะครับ โดยบอกว่าการใช้คำนี้ก็เหมือนกับการกินเบียร์ที่เป็นทั้งต้นเหตุของปัญหาและการแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆในชีวิต ความคิดเห็นนี้น่าจะหมายถึงว่าคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยบางครั้งก็สามารถใช้แก้ปัญหาได้ แต่บางครั้งก็เหมือนกับเป็นการบอกปัดปัญหาไปนะครับ ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาร่ายยาวเลยนะครับ โดยบอกว่าฉันไม่ได้อยากจะขัดใครหรอกนะ แต่การใช้คำว่าไม่เป็นไรในสถานการณ์เชิงบวกและรับมือกับปัญหาชีวิตอะไรแบบนี้เนี่ย ฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันใช้ได้ คำคำนี้มันจะมีประโยชน์หรือไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และอาจเป็นการพูดเพื่อผ่อนคลายจากสถานการณ์ที่ไม่ดีหรือตึงเครียด แต่การใช้คำนี้อาจถูกมองว่าเป็นการเพิกเฉยต่อปัญหา และอาจนำมาซึ่งการไม่รับผิดชอบ ควรหลีกเลี่ยงการใช้คำนี้เมื่อมีผลกระทบต่อผู้อื่น จริงๆแล้วคำนี้ใช้ได้ แต่ขึ้นอยู่กับบริบทที่จะใช้ และใช้กับใคร และใช้เมื่อไหร่ ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ เมื่อเขาได้เห็นภาพและคำอธิบายของคำว่าไม่เป็นไรในภาษาไทยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะครับ ที่ชาวต่างชาติเขาได้มาเล่าประสบการณ์และถกเถียงกันถึงการใช้ภาษาไทยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าถ้าเขามาเมืองไทยแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาจะได้เรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยก็คือภาษาของพวกเรานะครับ การที่มีเพจ Facebook ที่เขามาอธิบายเรื่องราวการใช้ภาษาไทยและความหมายแบบนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้เผยแพร่ภาษาของเราให้ชาวต่างชาติเขาได้รับรู้กันนะครับ และผมก็คิดว่าคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยในสายตาของคนไทยอย่างเรา อาจจะเป็นเพียงแค่ถ้อยคำปลอบใจหรือคำติดปากที่ใช้เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะครับ แต่ในมุมมองของชาวต่างชาติเนี่ยกลับเป็นคำที่เขาบอกเล่าถึงความยืดหยุ่นและความอ่อนโยน และทัศนคติความชิลๆและหยวนๆของเมืองไทยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาเล่าให้ผมฟังใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟ News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ